การเสวนาหัวข้อสื่อจะนำเสนออย่างไร เมื่อไทยอยู่ใจกลางความขัดแย้ง ก็จัดโดยคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน ก็ได้เชิญนักวิชาการนะครับ สื่อมวลชน มาร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อสร้างความเข้าใจและตระหนักถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง การนำเสนอข่าวสารในสื่อทีวีดิจิทัลของไทยที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเร้าอารมณ์และเรตติ้ง โดยเฉพาะการนำเสนอข่าวในรูปแบบการเล่าข่าวหรือขยี้ข่าว ที่ผู้ดำเนินรายการแสดงอารมณ์ความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์และใช้เทคนิคที่เน้นความเร้าอารมณ์และดึงดูดประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้กับข่าวอาชญากรรม อุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ รวมถึงวิเคราะห์ผลกระทบต่อคุณภาพเนื้อหาจริยธรรม วิชาชีพ และบทบาทของสื่อมวลชนในการนำเสนอข้อมูลเชิงลึก เพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทางการพัฒนาการทำงานของสื่อมวลชนที่สมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางธุรกิจกับความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีผู้เข้าร่วมประกอบไปด้วย คณะกรรมาธิการและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน องค์กรภาคประชาสังคม ทั้งนี้ในเวทีได้อภิปรายในประเด็นการนำเสนอข่าวในรายการข่าว และเนื้อหารุนแรง ปฏิบัติการ IO Fake News และ Hate Speech ที่ปรากฏในสังคมออนไลน์ และโทรทัศน์ในยุคดิจิทัล นางสาวพิมลพันธ์ชัยนันท์อาจารย์ คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำเสนอ ผลการวิจัยการนำเสนอข่าวในโทรทัศน์ยุคดิจิทัลในช่วงของการเปลี่ยนผ่านช่วง 10 ปี พบว่าการนำเสนอข่าวจะเป็นในรูปแบบของการเล่าข่าว มีการนำเสนอแบบขยี้ข่าว ใช้เนื้อหาเดียวกันไปเผยแพร่ในหลายแพลตฟอร์ม สัดส่วนของข่าวที่ถูกหยิบยกมานำเสนอมากที่สุด ก็คือข่าวชาวบ้านและข่าวอาชญากรรม เพื่อขยายอารมณ์ให้มีอารมณ์ร่วมและติดตาม ขณะเดียวกันก็ถูกตั้งคำถามในเรื่องของจริยธรรมและความเหมาะสมในการนำเสนอข่าว โดยเฉพาะเนื้อหาข่าวที่เน้นความรุนแรง ตื่นเต้น ข่าวที่ขาดการตรวจสอบและข่าวจากคลิป การโฆษณาแฝง การไม่แยกแยะข้อเท็จจริงและความคิดเห็นของพิธีกร โดยการนำเสนอข้อมูลที่กระทบสิทธิบุคคล การนำเสนอภาพความรุนแรง การปฏิบัติต่อผู้โศกเศร้าอย่างไม่เหมาะสม การละเมิดความเป็นส่วนตัวและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การสื่อสารที่สร้างความเกลียดชังยุยงปลุกปั่น ความเที่ยงตรงในการรายงานข่าว ซึ่งส่วนใหญ่จะนำเสนอข้อมูลจากเพจของอินฟลูเอนเซอร์ไม่รู้ตัวตน ไม่มีการตรวจสอบ และการรายงานข่าวเชื่อมโยงไสยศาสตร์ความเชื่อทำให้เกิดความงมงาย การนำภาพความรุนแรงจากคลิปต้นทาง ควรจะกลั่นกรองนำเสนอบางส่วน เพื่อไม่ให้ภาพที่ไม่เหมาะสมถูกนำเสนอไปยังประชาชนให้น้อยที่สุด รวมถึงเรื่องอคติการนำเสนอนำคลิปจากคนที่มีชื่อเสียงมานำเสนอ รวมทั้งพบการสื่อสารที่สร้างความเกลียดชังยุยงปลุกปั่น เช่นการใช้คำว่าเขมรเนรคุณทำให้ผู้รับสารมองว่าชาวบ้านกัมพูชาคือศัตรูของประเทศไทย ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนันสรา มุ่งนำเสนอถึงประเด็นความร้ายแรงของถ้อยคำที่สร้างความเกลียดชังหรือ hate speech ยกตัวอย่าง จากข่าวความรุนแรงระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ระบุว่ามักจะเกิดจากความสะสมจากการรับสื่อ เกิดการแบ่งแยกจนอาจจะก่อให้เกิดความรู้สึกว่าคนไทยจะต้องกำจัดคนฝ่ายตรงข้ามออกไปจากประเทศ สิ่งเหล่านี้แม้จะทำให้เกิดความสะใจสร้างความเกลียดชังแต่สุดท้ายก็จะทำให้เกิดผลกระทบในระยะยาวต่อประเทศชาติได้ นายมานะตรีระยาภิวัฒน์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย กล่าวถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการนำเสนอข่าว มีการควบรวมผสมระหว่างข่าวตามช่องสื่อโซเชียลมีเดีย นำมาเสนอในช่องสื่อกระแสหลักด้วยเหตุผลก็คือความประหยัดต้นทุนนำเสนอได้อย่างรวดเร็ว จนมีคำกล่าวที่ว่าการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาทำให้อุตสาหกรรมสื่อรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้ง เพราะประชาชนหันมาสนใจข่าวมากเป็นพิเศษ อีกทั้งยังกล่าวถึงอิทธิพลของการปลุกปั่นด้วย I.O. การสร้างข้อมูลเพื่อให้เกิดความเห็นคล้อยตามกัน จึงต้องตั้งคำถามว่าสื่อในปัจจุบันทำตัวเป็น I.O. จิตอาสาหรือไม่ เพราะมีความพร้อมมีบทบาทปลุกปั่นและตอบโต้ บางครั้งเป็นเครื่องมือของข่าวปลอม จนลืมระมัดระวังในเรื่องของจริยธรรมและความถูกต้อง นายณัฐราวุฒิแสงสุขบรรณาธิการข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย PBS กล่าวว่าในช่วงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ พบว่าปัญหาใหญ่คือรัฐไม่มีการจัดการข่าวสารอย่างเป็นระบบ และตั้งคำถามว่าหน่วยงานรัฐได้ประโยชน์จากความขัดแย้งนี้หรือไม่ ซึ่ง การที่มีข่าวปลอมหรือมีการใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนำเสนอออกมาเป็นจำนวนมาก สร้างกระแสนิยมจากบางสิ่งบางอย่าง หรือเป็นที่รับรู้ว่าอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง ไม่มีหน่วยงานไหนออกมาแก้ข่าว โดยจะแก้ข่าวเมื่ออีกฝ่ายปล่อยข่าวมา สะท้อนว่าเราไม่มีปัญหากับข่าวปลอม แต่สนใจว่าข่าวปลอมสร้างผลกระทบอะไรกับเราโดยจะพบว่ามีนักข่าว2ประเภทคือนักข่าวที่โหมทุ่มกับกระแสเรียกเรตติ้งกับนักข่าวที่มีแนวคิดเสนอข่าวเพื่อสันติภาพต่อต้านสงครามไม่นำเสนอในมุมของความขัดแย้งซึ่งทำงานด้วยความยากลำบากแต่กลับไม่ได้รับความสนใจ จึงไม่แปลกที่จะพบว่ามีการนำเสนอข่าวอินฟลูเอนเซอร์หรือให้ความสำคัญกับคนบางคนที่ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ พร้อมยอมรับว่าในอุตสาหกรรมสื่อไทยนั้นขาดความรอบด้าน ดังนั้นจะต้องทำให้คอนเทนต์ที่มีคุณภาพถูกขยายหรือได้รับการสนับสนุน เผยแพร่สู่สังคม รวมถึงอาจจะปฏิรูปหรือว่าเปลี่ยนแปลงระบบบางอย่าง ที่จะทำให้สังคมนั้นเปิดรับข้อมูลสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเพิ่มขึ้น เนื่องจากทราบดีว่าวิกฤตความขัดแย้งจะก่อให้เกิดปัญหาใดตามมาบ้าง ส่วนข้อเสนอทางออกในการนำเสนอข่าวเพื่อลดความขัดแย้งในเวทีเสวนาก็เห็นว่าทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกัน โดยเฉพาะสื่อมวลชน ควรจะมีบทบาทกลั่นกรอง การนำเสนอข่าวสาร ลดการนำเนื้อหาข่าวที่ไม่มีความเหมาะสม โดยเฉพาะการนำข่าวจากเพจของอินฟลูเอนเซอร์ที่ไม่สามารถตรวจสอบยืนยันตัวตนและที่มาของข่าวได้ รวมถึงคลิปจากพื้นที่ที่ไม่มีการกลั่นกรองและตรวจสอบ อีกทั้งผู้สนับสนุนหรือคนซื้อโฆษณา ควรที่จะมีการพูดคุยเพื่อสนับสนุนสื่อคุณภาพ ไม่ใช่ดูแค่กระแสกับเรตติ้ง และเมื่อเกิดสถานการณ์ความขัดแย้ง หน่วยงานภาครัฐจะต้องทำงานในการให้ข้อมูลข่าวสารด้วยความรวดเร็ว และถูกต้องเพื่อกำหนดทิศทางการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน อีกทั้งมองว่ากสทช.จะต้องมีบทบาทเข้ามาควบคุมตรวจสอบการนำเสนอข่าวของสื่อออนไลน์ด้วยไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะควบคุมเฉพาะสื่อทีวีเท่านั้น เพราะบริบทสื่อในปัจจุบันเปลี่ยนไป ซึ่งสภาวิชาชีพสื่อมองว่าหน่วยงานภาครัฐ เช่นกระทรวงดีควรจะมีบทบาทในการควบคุมมาตรฐานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ